มะม่วงสุกพันธุ์แอปเปิลหรือว่า R2E2 มะม่วงบ้านเรานิยมปลูกนะครับ ที่ปลูกก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ และทุกคนก็ย่อมรู้ว่ามะม่วงสุกรสชาติหวานหอมนะครับผมแต่ว่าอุดมด้วยแป้งและน้ำตาลนะครับ ในการบริโภคก็เอาแค่พอดิบพอดีนะครับ อย่ามากเกินไปนะครับจะเป็นโทษต่อร่างกาย น้ำหนักเพิ่มบ้างเบาหวานบ้าง เอาแบบพอดิบพอดี อย่าตามใจปากมากนะครับ มะม่วงสุกพันธุ์แอปเปิลจ้า หวานหอม
เยี่ยมเยี่ยม หอมละมุนลิ้นครับผม หวานหอม อย่าทานเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเป็นปัญหาต่อร่างกายนะครับผม เบาหวานโรคอ้วนนะครับ
อีโท บอกแต่คนอื่น แล้วตัวเองล่ะ บอกไม่ได้ โธ่เอ้ย กินเอากินเอา
ลืมตัว เกือบหยุดไม่ได้ หวานหอม
รับประทานพอประมาณนะครับ